ออกจากงานประจำหวนคืนวงการ ชีวิตล่าสุดกันตา ดานาว อดีตนางเอกดัง ถ้าย้อนไปเมื่อ สามสิบ กว่าปีที่แล้ว นางเอกที่ขึ้นแท่นนัมเบอร์วันต้องยกให้ วิกกี้ กันตา ดานาว ติดทำเนียบนางเอกที่ฮอตและโด่งดังที่สุดแห่งยุคนั้น แต่ในช่วงที่กำลังดังในตอนนั้น เธอก็ยอมที่จะทิ้งและหันหลังให้กับวงการ แล้วเปลี่ยนสถานะบทบาทมาเป็นคุณแม่และแม่บ้านที่ดูแลครอบครัวแทน ตอนนั้นชื่อเสียงคือไม่มีใครไม่รู้จักวิกกี้ กันตา ดานาว แต่อยู่ๆเธอก็หายหน้าไปจากวงการถึง สามสิบ ปีเต็ม เพราะตอนนั้นเรามีครอบครัวแล้วเรามีลูกชาย ตอนที่มีลูกก็ยังถ่ายละครอยู่ แต่ตอนที่ลูกโตพร้อมเข้าโรงเรียนเราก็เริ่มมีอาการวิตกจริต คือไม่กล้าฝากคนอื่นเลี้ยงหรือรับส่งไปโรงเรียน เลยมีความรู้สึกว่าเราสบายใจกว่าที่เราจะดูแลลูกเอง และอีกหนึ่งส่วนสำคัญเลยคือการที่เราได้เห็นการพัฒนาการของลูก ถ้าเราเป็นคนแรกที่ได้เห็น จะเป็นอะไรที่เราจะเรียกคือ หรือเราซื้อไม่ได้ ก็เลยมีความรู้สึกว่าเรายอมที่จะหยุดตรงนี้ไว้ก่อน แล้วก็ให้ความสำคัญกับครอบครัวดีกว่า เราก็เลยออกไปเลี้ยงลูก ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มเลย แล้วคือกลายเป็นว่าพอเราเลี้ยงเองกลายเป็นว่าเราติดลูกห่วงเขา ห่วงลูกมากเกินไปก็เลยไม่กล้าปล่อยเขา วิกกี้กันตาได้เล่าว่า แต่ตอนนี้ก็เริ่มกลับมาแล้วนะคะ คือวิกกี้ก็ทำงานบริษัทด้วย คือแน่นอนผู้จัดนักแสดงก็มาถ่ายงานที่ King Power ก็มาเจอเราเขาก็มาทักทายเรา ซึ่งพอเขาเห็นว่าเราทำงานประจำเลยคิดว่าเราคงไม่รับงานละคร เราก็เลยบอกไปว่าไม่นะเราคิดถึงอยู่ ก็เลยเป็นการเริ่มต้นของการกลับมาเล่นละคร ซึ่งในระหว่างที่เราหายไป เราก็แอบมีคิดบ้างนะคะ ว่าเราอยากกลับมาทำงาน แต่ด้วยความที่เราเป็นแม่บ้านอยู่บ้านกับลูกจริงๆ แล้วเราไม่ได้กลับมาพบกับทุกคนในวงการบันเทิงเลย เราเลยไม่มีความมั่นใจ ในช่วงนั้นมีคนติดต่อมาไหม หรือติดต่อมาแล้วเราปฏิเสธ ก็มีติดต่อมาช่วงแรกแต่เราก็ปฏิเสธเขาตลอด จนเขามั่นใจว่าเราคงไม่รับงานแน่ๆเลยหายไป แต่พอเราได้กลับมาเล่นละครแล้ว ก็มีคนที่เคยตามเราอยู่ก็ตกใจ ก็มีผู้จัดติดต่อมาเรื่อยๆ เพราะก่อนหน้านี้เขาก็พยายามที่จะหา ด้วยวัยของเราก็ตัวแม่แล้วแหละ ซึ่งเราก็รู้สึกว่ามันเป็นช่วงเวลาที่ดี แต่พอเรากลับมาในวงการบันเทิงทุกสิ่งทุกอย่างคือเปลี่ยนไปหมดเลย เราก็ตื่นเต้นมาก จนเราได้บอกไปว่าถ้ามีอะไรไม่ถูกใจบอกได้เลย ไม่ต้องเกรงใจ จากกี่เทคก็ได้ อยากให้ถูกใจคนอื่น เพราะว่าเราก็กังวลว่าจะใช่ไหม จะถูกใจไหม ซึ่งตอนนี้ลูกที่แม่ติดนั้น ทั้งสองคนคือโตมากแล้ว คนโตอายุจะ ยี่สิบเจ็ด ย่าง ยี่สิบแปด เป็นตำรวจทั้งคู่เลยค่ะ ตอนนี้ประจำการอยู่ที่นครราชสีมา จริงไหมที่พี่วิกกี้ห่วงลูกชายมากจนไม่ยอมให้ลูกมีแฟน ก็ห่วงบ้าง ที่ยังไม่อยากให้เขามีแฟน เพราะว่าเห็นว่าเขายังเด็กอยู่เลยรู้สึกว่ายังไม่ต้องรีบ แต่ถามว่านะวันนี้เขามาปรึกษาไหม เขาก็มีนะคะ เราก็ดูว่าก็ผ่านนะคะ ก็โอเคเพราะว่าเขาโตแล้วใช่ไหม